สถานการณ์อื่นๆรอบโลกในวันนี้ความคืบหน้าจากไต้หวันที่แสดงความต้องการแล้วนะคะว่าต้องการจะเข้าร่วม CPTPP ค่ะ หัวหน้าด้านเจรจาการค้าไต้หวันระบุว่าจีนเดินหน้าจำกัดพื้นที่ทำกิจกรรมระหว่างประเทศของไต้หวันมาตลอดและหากจีนเข้าร่วมความตกลงที่ครอบคลุมและก้าวหน้าสำหรับหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกหรือ CPTPP ได้ก่อนก็อาจจะส่งผลให้ไต้หวันมีความเสี่ยงในการยื่นสมัครเข้าร่วมความตกลงนี้ไต้หวันก้าวออกมาประกาศสมัครเข้าร่วมความตกลง CPTPP เมื่อวานนี้หลังจากจีนยื่นความจำนงไปไม่ถึง1สัปดาห์ค่ะ องค์การอนามัยโลกปรับแก้มาตรฐานคุณภาพอากาศลดค่าเฉลี่ยรายปีของค่าฝุ่น PM 2.5 ลงครึ่งหนึ่งเหลือเพียงปีละ 5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรพร้อมกับปรับลดเกณฑ์มลพิษอื่นๆทั้ง PM 10 โอโซนไนโตรเจนไดออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์และคาร์บอนมอนอกไซด์เพื่อผลักดันให้ประเทศสมาชิกลดการใช้พลังงานฟอสซิลลงหลังจากประเมินว่าสถานการณ์มลภาวะทางอากาศทั่วโลกเลวร้ายกว่าที่คาดการไว้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตก่อนวัยอันควรประมาณปีละ 7 ล้านคน เจ้าวอลลี่วอลลัสที่เคยปรากฏตัวในหลายประเทศยุโรปปรากฏตัวอีกครั้งที่ไอซ์แลนด์หลังหายไปนาน 22 วันโดยนอนเกยอยู่บนท่าเรือเล็กๆแห่งหนึ่งสร้างความโล่งใจให้เจ้าหน้าที่จากองค์การพิทักษ์สัตว์ทะเลที่คอยติดตามอยู่นะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาวอลลี่ปรากฏตัวทั้งในฝรั่งเศสสเปนและอังกฤษซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะว่ายน้ำได้ไกลถึง 4,000 กิโลเมตร ปัจจุบันนี้ทั่วโลก มีแอตแลนติกวอลลัสไม่ถึง 22,000 ตัวลดลงอย่างมากเนื่องจากถูกล่าและขาดแคลนที่อยู่อาศัยจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทำให้น้ำแข็งละลายเร็วกว่าปกติค่ะ